เมื่อกี้ยังได้เสียงตรงรถอยู่เลย โดดแล้ว
เดี๋ยว
โอ้โห heaven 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 กับ water
เออ water water water
water water
เฮ้ยน้ำน้ำน้ำ
water แพนแพนแพน หลังหลังมาหลังมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
heaven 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 ตัวนึง
short ตัวหนึ่ง heaven ตัวหนึ่ง heaven heaven เอเอเอ
heaven สองเลย
ตัวเลย
ไปถามได้ โดดโดดหนึ่งโดดหนึ่งโดดสอง
ลงมาข้างล่างตัว มีข้างบนตัวหนึ่ง
ตายตายสวย
ข้างบนข้างบนข้างบน
เพทามเพทาม เพทามได้
เฮ้ยกระสุนจะหมดนี่ ขอเปลี่ยนหน่อย
เฮ้ยปืนนี้ดี
กูมี พี สองห้าศูนย์ใหม่ๆอยู่
ไกลจัง
<laughs>
โอ้โหโอ้โห อยู่ข้างหลังมึงศพกู
ไป ไป ไป
อะไรเว้ย
ไม่ทันแล้วโว้ย
ตายคู่กู้พิภพ
ลองลอง ห้องน้ำตัวหนึ่ง ห้องน้ำเจ็บมากตายสวย ลองลองนะลองลองนะ
ผมผมผมเดินเดินรอ
สวยลองตายลองตายสวย
มีซ้ายตัวหนึ่ง
เฮ้ยหน้าหน้ารถหน้ารถหน้ารถฝากด้วย
ซ้ายเอตัวหนึ่ง
เนี่ยอยู่เนี่ยเออเนี่ย แม่งเลย ปล่อยสโมองเสร็จเอากูพอดี
บีเคลียร์นะ
สวย
อ๋อโอเค
หัวอัตโนมัติ
ห้องน้ำตัวหนึ่งนะเอ้ยมาบ้านมาบ้านเกิด สวยตายบ้านเกิดตาย
ไอ้นี่อยู่แถวห้องน้ำอะ
อืมมีตัวหนึ่งอยู่แถวห้องน้ำ อาจจะขวาได้แหละ
เฮ้ย
อืม น่าจะกลับไซด์ปะวะ
มันวิ่งไปวิ่งไปเอแล้ววิ่งไปเอแล้ว
ไปไปบีได้นะไปบี
อ่า
กำลังไปตุ๋ยกำลังไปตุ๋ย
ได้นะ
ไปบีได้ใช่ไหม
หน้าลองตัวหนึ่ง
อ่าอ่า
บีได้
บีไปทางไหนนะ
ไม่ใช่บีตัว
มาเอก็ได้มาเอก็ได้
รอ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 
กลางไซส์
<laughs> กูอย่างลุ้นเลยเมื่อกี้
เอาปืนไหม
ได้ปะ
ตรงไหนพี่
ห้องน้ำห้องน้ำ
เตอร์แตก
ห้องน้ำทางไปลง
ระวัง short
เฮ้ย
short ที่เคลียร์นะ
คอนเน็กลงตายตายตาย
โอเคเคลียร์แล้ว
ล่าสุดบิ๊กมันเลี้ยวไปลอง
เฮ้ยอยู่อยู่กับโฟกอยู่กับโฟกห้องน้ำ
ซ้าย ตัว
เอ้ยกูจะระ
แป๊บนึงพี่
วอเตอร์เคลียร์ยังวะ
เดี๋ยวลองตายลองตาย
ใครระเบิดกูวะ
พี่
ตัวนี้ยังอยู่ยังอยู่
วอเตอร์ยังไม่เคลียร์นะ
เอ ตัวนี้ยังอยู่ เอ ตัวนี้ยังอยู่เอ
อ้าวเหี้ยกูนึกว่าบอลที่กู วอเตอร์เคลียร์
อ่าสบายใจ
มีมุมเนี้ยไม่รู้ถ้าอยู่ก็
ดูข้างบนให้
ไม่ตัวนี้ยังอยู่ เอ เมื่อกี้ยังแฟดใส่กูระวังนะ โอ้ยเหี้ยกูมองเลยมันไปแล้วด้วย
เมื่อกี้ยังได้เสียงตรงรถอยู่เลย โดดแล้ว
ได้ เข้ามือ อ้าวหลุดอีกหนึ่ง
กูกลับมาหมด
ชนะเลย
อ้าว
ยอมแพ้เลย
ก็จีจีไปเลย
ได้
ระวังนะระวังนะ
ไอ้บาร์กูแฟดได้อ๋อไม่ได้
พี่ตายพี่ตาย อู้หู
เฮ้ยหลังมาตัวหนึ่ง
ปืนสวยปืนสวย
ผมแพนอยู่นะพี่
เฮ้ยเอ้ยออกห้องวายออกวายวายออก
ไลบรารี ไลบรารีตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไม่รู้โอ้ยโดนแฟด
สองตัวเลยสองตัวเลยในสโมกในสโมก
โอ้ย
เห็นแขนแขนเห็นแขนแขน
ไปมันจะระเบิดไม่ได้
นี่ไงระเบิดหน้ากูแล้วเนี่ย
อุ้ยลูกซอง
สวยสวยสวย
ไป กูสโมกซีดีให้
มีสโมกที่ตัวกูนะที่ศพอะ
มีซีทีตัวหนึ่ง
<laughs> มีคนเดินผ่าน
อาจจะบานาน่าตัวท้ายตัวท้ายอาจจะบานาน่า
เจ็บเจ็บ แล้วกูเจ็บ
บานาน่าตัวท้ายบานาน่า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 หน้าหน้าหน้า
เดี๋ยวแฟดบานาน่าพี่
เออ โอ้เฮียพีไฟตั้งแต่บางประกง <laughs>
สอง
เฮีย ลูกโบ้ไอ้สัส
เดี๋ยวยิง
เฮ้ย
เฮ้ยมี
หัวเพื่อนสัตว์
บานาน่ามา
มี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 
เฮ้ยข้างหลัง
บานาน่ามา สองตัวเลย ลองมาเก็บ เอ เค กูนะ
โอ้โหเอเค
เหลืออีกตัวหนึ่งบานาน่า
โดดมาโดดข้ามด้วย
เดินกลับเฉย ไม่กลับหรอก
แล้วมันย่องออกไปขวา
ดักหัวมึงดู
มันดักกูอยู่
ตายสวย
ตายตาย
แน่แน่
มี เอ เค นะทัด
เอเคศพมัน
อุ้ย วินเอข้างบนหน้าต่าง
อพาร์ตอพาร์ต สู้เปล่า
เจอเปล่าเจอเปล่า
ไม่กล้าว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เข้าหัว
โอ้โห เกม
<laughs>
เอาอย่างโจ
อะไรเนี่ย
ลองมิดนะจ๊ะ
พี่ตาย
เอ้ยไอ้ทัดถือระเบิด
แพนแพนแพน ไปดักฮะ
อีกตัวหนึ่งไม่เจออ่ะ
เออระวังบ้านมัน เฮ้ย
ดูไว้ให้
อ๋อเป็นเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูนี่ให้
ระวังหลุม
โอ้ย
นี่ไง เดี๋ยวไม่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 
<laughs> อุ้ย
ดันดันดัน
พี่พี่มีสโมกอ่ะพี่ล็อกพี่ล็อกขวา
นี่
โอ้โหเห็นแล้วไอ้สัตว์หันกลับทำไม
มีมีมีตัวหนึ่ง
ใต้หลังคาสวยตาย แผ่นได้แต่เหลือสอง
สโมกวาย
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้าย
อุ้ยเหี้ย
มามามา
สวยตาย
น่าจะมิดอ่ะมันมาอยู่บานาน่า
เชี่ยไม่นั่งไอ้สัตว์
ชิบหาย
สวย
โดนหลัง
หลังสองหลังสอง
อุ้ย
หายแล้ว
ไม่สองอ่ะน่าจะสาม โลตัวหนึ่งอ่ะ น่าโดนขา
คอนเน็กคอนเน็ก
ตาย
ตาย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 
ตัวหนึ่งคอนเน็กตัวหนึ่งน่าจะมาเก็บปืนผมไป
โอ้ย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 
เออในไซเอตัวหนึ่งไซเอตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยหลังพี่
ข้างหลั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 งตรงทางขึ้น
มี connect ตัวหนึ่งแล้วก็ไซส์ตัวหนึ่ง
หน้าพันเป็นตัวหนึ่ง
ครบแล้วพี่เอสองตัว
ไปวีปะล่ะ
เฮ้ยรูนี้ออกไม่ได้
หลังตายแล้วเหรอ
ตายแล้วทำแล้ว
ตายตายหมดแล้วสามตัว
ถ้ากูมารูนี้จริงเหรอ
กลางตัวหนึ่ง ขึ้นมาขึ้นมา ไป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  โอ้ยติดอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ใกล้พี่มาร์ค
มีมีมี คอนคอนตัก
โอ้ ลองตามตูด
เก็บบอมพี่
ไอ้เชี่ยนึกว่าเก็บแล้ว
กลัวบานาน่า
ผมว่าบาบานาน่าบานา
มีอีกตัว
กูหวยหันไปช่วย
ไอ้เหี้ยลงหลุมมาไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โห รู้ตั้งนานไอ้เหี้ย
วันออนวัน
อยู่บ้านเรา
เก็บแล้วเข้าได้
บ้านเราแค่ไหนวะ
บ้านเราบนสะพานอะ
ไม่มีภาพแพ้ ระวังมันหลังนี่ไง
ระวังขวาระวังขวา
เออใช่ เฮ้ยเชี่ย ยิงคู่
พีไฟพีไฟ
จะไปแพ้ได้ไงวะ
แล้วก็ขึ้นไปอยู่บนกล่องบนกล่องขวา
โอ้โหแล้วสมองอย่างนี้เอาอะไรไปแพ้ แฟดอีกสองลูก
แล้วมันก็ได้ยินเสียงรูโรดแล้วมันก็รู้แล้วว่าอยู่ใน
มันลงมาแล้วมาเก็ตป่า ใครเห็นก่อนวะพีทเนี่ย
โอ้โห
มันเห็นก่อน
มันมีคิดป่าวะ น่าจะมี
เฮ้ยไม่ทันนะน้องไม่มีอ่ะ เฮ้ย
นี่ไงลูกซองวัดออฟสวย
เฮ้ย
สวย สวย ไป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 บี
อะไรวะ
ขี่คอกูอยู่นั่น
<laughs>
<laughs> ไปบีตายสามแล้ว ไป หมดแล้วไม่เหลือใครแล้วบ้าง เฮ้ยมันไฟเข้าซ้ายมันไฟเข้าซ้ายมันโรเทตแล้วดิ
รับช่วงต่อ
อืม
มีมีสโมกป่ะ
ไม่มีวะไม่มีไม่มี
ไม่มี
เฮ้ยไปเอป่ะ
แล้วกูมาบ้านมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยออฟป่ะวะ
คอนตักคอนตัก
ออฟตาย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 ข้างหลังตาย
บ้านมันเคลียร์
ไม่อาจจะอีกตัวนะอีกตัวนะเชิร์ตอะ
น่าจะบานาน่า
บ้านมัน เจ็บแล้วเจ็บแล้วอยู่เอเฮีย
อ่าระยะไกล
เอาละ
ลูกซองกับลูกซอง ลูกซองกลกับไม่กล ซ้าย
ไปเล่นบ้านมันเลยปะ
<laughs>
โอ้ยดันไอ้เหี้ยเอ้ยใกล้แล้ว
ไปช่วยก่อน
สามตัว
สาม รูซ้ายขวาไกลตัวหนึ่ง
ไอ้เฮียเอ้ย
อย่าไปยืน
มันปลายสโมกนี่หว่าบอมอยู่เฮีย
โอ้โห
ไปไปปืน
ไปใกล้อุ้ยจะตายแล้วโล
โอ้ยไอ้เหี้ยเจ็บ เจ็บมากเจ็บมาก
ในไซส์โล
ซ้ายยังอยู่ฝั่งซ้าย สโมก หลบสโมกเฉย
มิดมามิดมาตัวหนึ่ง
เอ๊ะ บานาน่าดัน สะดุ้งไอ้เหี้ย
สวย
หน้าเหี้ย
โฟกสโมกซีทีได้ปะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยปล่อยมาเล่นของไปปล่อยมาเล่นของไป
เฮ้ยบอก เฮ้ยเฮียอะไรวะน่ะเฮียอะไรวะน่ะ
มันยิงทะลุมา ยิงทะลุสโมกมาจากซีทีตัวนึง
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตายตาย
ตาย
เอ้ย
เหลือตัวท้ายแล้ว
เออตัวโลตาย
แฮกละแฮกละ
แฟดไปได้นะ
เอาไหมปาดเลยไหม
เดี๋ยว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 
ไอ้ทันมีแฟด
เออรอรอสโมกหมดได้รอสโมกหมดเวลาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โฟกมึงมีสโมกนะสโมกซีทีได้นะ
เออ
ไป
โฟก
ไป
ปัดปัด
สวย
สวย
เฮียมึงแม่นเนาะไอ้สัส
โอ้โหออฟ มันเล่นสองตัวตรงนี้
ตัวใกล้ตัวใกล้มีตัวใกล้นะตัวขวาใกล้
แม่งติดระเบิด
เนตกูจะเนตนะ
วางมิด มีออฟ
ซ้ายออฟ
ออก
เฮ้ยพี่มันโดดแล้วนะ
มันมันชอบบูทไอ้ตรง ไอ้เนี่ย
เนี่ย
โอ้ยข้างบนดิ้งแล้วข้างบนเจ็บข้างบนเจ็บเจมข้างบนข้างบน
ไปเนอะ
ติดตรงนี้อยู่พี่เนียนสโมกอยู่
โอเค
เฮ้ยมีมีมีฝั่งนู้นมีฝั่งนู้น
มาเราต้องโรเทตแล้ววะเพราะว่าเล่นด้วยกัน
ฝั่งกูใช่ไหม ตายตายตาย
ข้างบนเจ็บนะอพาร์ตเมนต์
เฮ้ยไอ้เจ๊ตัวไอ้เหี้ย ตัวถือบอมด้วย โอเคพี่ตัวนี้ถือบอม
โอเค
อุ้ยเฮียเอ้ยเนียนหลังรถไอ้สัส ขวาเตอร์
หนึ่งสองสาม
ตัว
สวย
โอ้โหมึงรู้ สวย
เซตสโมก
เดี๋ยวจะเข้าซีทีบ้านเรา
อืม
วางซีที เหมือนวิ่งซีทีว่ะระวังนะ
โอ้โหรู้เยอะซะด้วย
โอ้ยงี้กลับแล้วแหละ
โอเชต ออฟนะ ไปก่อน
เยอะละ เยอะละ
ไอ้
ขวาเจอ ออฟพิกยิงเปี้ยงเดียว
อ้าว
เออองออฟพี่อะไรนะสาระ
มาดิ
เซฟออฟดีอย่างงี้
มาแน่มาแน่ มาแน่
เออ อืม
มีอีกตัวมีอีกตัวสวย
เออ เจมใช่
ใช่บล็อกคนนี้พี่สโมกของบล็อก เชื่อเหมือนมึงรู้อะโลเลย
เออเอาดิ
ไม่ผมแปด
ไม่มีละ
มีพี่มีบานาน่าบานาน่าหมดเลย
เอาอยู่ฝั่งนู้นอะ
ไอ้ที่ยิงไม่โดนได้ไงพกสองตัวเลยเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเด้งมาหากูอีกสัตว์
ไอ้ลูกตาเจ็บ
เฮ้ยโลโลตัวนึง
เฮ้ย เหี้ยติด
สมมติเลยไหมพี่
โอ้โห
อ่ะ
ตอนกูมองก็ไม่มาเฮียมันโดดขึ้นข้างบน
โอ้โหตรงนู้นเยอะโห
แพ้พกอะไรวะตานี้โลพี่โลหลายตัวเลย
ต้องช่วยว่ะต้องช่วยเร็วว่ะ
บกโค้งเจอข้างหน้า
โอเค
ทัดโดนหน้าหลังเจ็บตัวหนึ่งมีเจ็บตัวหนึ่งอยู่กลางซ้ายหมดเลย
โอ้โหได้สองตัวว่ะ
โลโลตัวหนึ่งโลตัวหนึ่งพี่
อยู่กลางซ้ายหมดเลย
ไซส์ตัว
ออกซ้ายไอ้บันไดอะสแตร์
หลังหลัง
โอ้โห
อ้าวหลังกู
อีกตัวหนึ่งโลอีกตัวหนึ่งก็โลอีกตัวหนึ่งก็โล
ระเบิดตก
หนึ่ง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 วาง
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยจะควักเสียดาย
พิษ สวย
ทัดทัดแป๊บนึงสมก
สามสองสามสองรอรอ
มีเฮ้ยมาหลังกู โอ้โหเฮียฟิปก็ยังฆ่าไม่ได้ซ้ายตัวหนึ่งแล้วก็ซีทีตัวหนึ่งเหลือแต่ซ้ายละอาจจะซ้ายสวย
เอ ครับ
แล้วพี่มีคิดพี่แก้เลยพี่พี่ทัศน์
แอล เอ เค ไหม
ศพศพพี่น่าจะมีคิดมั้ง
เอาก็ได้
เฮ้ยยิงเฮียอะไรเนี่ย
อ้ายิงฟรี
สัตว์เอ้ยโทษเลยวะน่าจะผิดตัวหนึ่งอ่าผิด
ขวา
โอ้โห
ยิงฟรีไม่โดนอ่ะยิงหลังมันจริงวะ
เดี๋ยว
เก้าสิบสี่
ยิงหลังมันยาก
หลังมันยิงยาก
เที่ยแม่งไปออกซ้ายไอ้สัส